เดี๋ยวมาดูเทคนิคการต่อเงื่อน FG กันครับ อ่า ครั้งนี้จะเป็นการใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ครับผม เริ่มต้นมาเลย ครับผม อันนี้ก็แบ่งสายเป็นสองเส้นครับ เป็นครบคู่มา เอานิ้วเกี่ยวตาม ตามคลิปเลย เนี่ยครับ <coughs> นี่มันในมุมที่ผมไม่ถนัดนะ แต่ว่าเพื่อที่จะให้นายเห็น จะได้ <laughs> มันก็เลยทำเก๊กๆกลางๆนิดหนึ่ง อืม พันที่นิ้วครับ สักสองสามรอบ ให้มันไม่เลื่อนอ่ะ <coughs> โอเค นี่ครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเกี่ยว วิธีนี้อาจจะเจ็บนิ้วหน่อยนะ แต่ว่ามันจะดูโปร โอเค ต่อไปเราสาย พี ไอ้สายช็อคครับ มาทับด้านบน สายช็อคนี่เราทำให้มันตึงหน่อยนะ ปึ๊บ แล้วเราก็พันไปด้านหน้า แล้วกลับมาด้านหลัง เห็นไหมครับ อ่า ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดูตามคลิป เห็นไหม ขวา นี่ครับ ซ้าย หรือไม่ก็ลงหรือล่างเนี่ย ให้ไปอยู่ในทิศทางเดียวกันตลอดนะ นี่ครับ ดึงมันให้มันเรียงสักนิดหนึ่ง ตึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ ทำอย่างนี้ไปประมาณสิบ สิบห้ารอบ สักสิบ สิบห้ารอบอะครับ วิธีนี้จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่ามันเจ็บมือ ผมชอบใช้ผูกแบบปากกัดตีนถีบมากกว่า อืม โอเค ตัดมาที่สเต็ปสอง ตอนนี้เราก็ผูกมาสิบห้ารอบแล้ว อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เห็นไหม เหมือนกับ FG FG ปกติ อันนี้เราก็คลายนิ้วออกมา เห็นไหมครับ อันนี้ก็ดึงมันสักนิดนึง ตึ๊บ อันนี้เราจะผูกแบบ เดี๋ยวเราจะมัดปมเพื่อล็อกมันสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะจบ อ่า ล็อกปม เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ อืม ตึ๊บ ดึง โอเค ล็อกปม วิธีล็อกปมก็เราก็ใช้วิธีผูกสองครั้งนะครับ ผูกปกติอ่ะ เนี่ยครับ ผูก เนี่ย หนึ่งครั้ง เห็นไหม อืม ผูกปกติเลย ดึง ตึ๊บ นะครับ ดึงให้ตึงหน่อยนึง อันนี้เราก็จะผูกอีกทีหนึ่งดูนะครับ อ่า โอเค ก็หมุนอีกหนึ่งที อันนี้เป็นการล็อกสายครับ เพื่อที่จะให้ขั้นตอนต่อไปเราง่ายขึ้น โอเค พอล็อกเสร็จเราก็ปล่อยชิวๆได้แหละ ดึงสักหน่อยนึง คราวนี้เราจะมามัดปิดครับ อันนี้เป็นวิธีการมัดปิด จริงๆวิธีนี้สามารถใช้กับเงื่อนอื่นๆได้นะ อ่า เอาไปดัดแปลงได้ก็ดีเราก็ทบสายมาหนึ่งรอบ อ่า ตามคลิปเลย หนึ่งที เห็นไหม อ่า ถ้าเกิดเราไม่มัดแบบก่อนหน้านี้เราจะต้องมาจับมัน อ่า แล้วเราก็มาวนด้านหนึ่ง เห็นไหม นี่ครับ แล้วเราก็ไปจับด้านปลาย <coughs> ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นไหม นี่ครับ คราวนี้มันจะเป็นสองเส้น มันจะเป็นสองเส้นที่เราจะพันพร้อมกันแหละ ส่วนไอ้เส้นอีกเส้นหนึ่งที่เรากำลังจะมาพันเนี่ยดูนะครับ อ่า เรามาพันตรงนี้ วน หนึ่งรอบ สักแปดเก้ารอบครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ย้ายสายมาทับกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลำบาก ก็สักแปดเก้ารอบ จะสิบรอบก็ตามใจนะ แล้วกัน ปึ๊บ เนี่ยครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการดึง พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตดูนะครับ เราจะมาวนกลับ กลับด้าน นี่ ตามจำนวนรอบที่เราเพิ่งพันไป คราวนี้กลับมาพันด้านนี้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมง่ายๆ มันก็จะเป็นเงื่อนกลับมา โดนวนอ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม อันนี้เราก็จะดึง ดึงให้ตึงครับ ค่อยๆดึง ดึงมันเลย ดึงมันเลย นี่ครับ ดึงได้เลย ยังไงครับ ง่ายไหม พอเรา ถึงตรงนี้เราเอาน้ำลายแตะแปะเชือกหน่อยนึง มันจะได้ แน่นขึ้นครับ ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ลองดึงดูก่อน ก่อนที่เราจะตัดปมครับ ตัดส่วนเกิน เราก็ลองดึงจัดสายสักหน่อยหนึ่งโอเค ตัดปลายครับ ถ้าเกิดว่ามีไฟฟู่ก็ดี เอามาลนที่ปลาย ส่วนไฟแช็กจะเสี่ยงหน่อยนึงนะครับ อาจจะทำให้สายช้ำ อืม เนี่ยเรียบร้อย เนี่ยลองดึงดูครับ อืบอืบอืบโอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ